ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MAS Auto Garage ช่องที่รวมทุกเทคโนโลยียานยนต์สุดล้ำ โดรนยุทธวิธีและนวัตกรรมป้องกันประเทศทั่วโลก เรานำเสนอข้อมูลที่อัปเดตและวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องบินไร้คนขับและยานรบแห่งอนาคต และในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ DP16 โดรนต่อสู้ยุคใหม่ที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปี 2026 ด้วยรูปลักษณ์อันล้ำสมัยความสามารถขั้นสูงและบทบาทสำคัญที่คาดว่าจะมีในสนามรบยุคดิจิทัล DP16 คือโดรนรบแบบ UCAV หรือ Unmanned Combat Aerial Vehicle รุ่นล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจแบบอัตโนมัติและร่วมปฏิบัติการกับนักบินขับไล่ในระบบฝูงบินผสม โดรนลำนี้ถูกสร้างขึ้นโดยบริษัทด้านการบินและป้องกันประเทศในยุโรป ร่วมกับหน่วยงานวิจัยทางการทหาร และคาดว่าจะเริ่มเข้าสู่สายการผลิตในช่วงปลายปี 2026 สิ่งที่ทำให้ DP16 โดดเด่นคือการผสมผสานระหว่างความเร็ว ความคล่องตัวเทคโนโลยี AI และโครงสร้างที่ยากต่อการตรวจจับทางเรดาร์ ในแง่ขององค์การออกแบบ DP16 มาพร้อมกับตัวลำรูปทรงเรขาคณิตแบบล่องหน ผิวภายนอกเคลือบด้วยวัสดุลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ มีการใช้วัสดุคอมโพสิตขั้นสูงอย่างคาร์บอนไฟเบอร์ผสมเซรามิกเพื่อความแข็งแรงและน้ำหนักเบา เครื่องยนต์แบบคู่ให้แรงขับที่เพียงพอสำหรับการบรรทุกอาวุธหรืออุปกรณ์ลาดตระเวน ทั้งยังสามารถทำความเร็วสูงระดับแมค 0.95 ได้โดยไม่ใช้ Afterburner เพื่อรักษาความล่องหน DP16 ยังถูกติดตั้งระบบ AI ควบคุมการบินที่สามารถตัดสินใจแบบอัตโนมัติในภารกิจรบ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าตีเป้าหมาย การบินหลบหลีก หรือการลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยง นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆ เช่น F-35 หรือเครื่องบินบังคับภาคพื้นดินผ่านระบบ Data Link ที่ปลอดภัยสำหรับอาวุธ DP16 รองรับการติดตั้งอาวุธภายในตัวลำ เช่นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศขีปนาวุธนำวิถีระยะกลาง และระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง ซึ่งทั้งหมดถูกซ่อนไว้ในช่องบรรทุกภายในเพื่อลดการตรวจจับ หนึ่งในจุดเด่นอีกอย่างของ DP16 คือความสามารถในการบินขึ้นลงในระยะสั้น มีฟังก์ชัน VTOL ในบางรุ่นต้นแบบเพื่อให้สามารถปฏิบัติการจากเรือรบ แพลตฟอร์มนอกชายฝั่งหรือสนามบินชั่วคราวได้อีกทั้งยังสามารถบินร่วมกับโดรนประเภท ISR หรือโดรนติดอาวุธอื่น ๆ ในรูปแบบการรบแบบฝูงบินอัจฉริยะ ซึ่งเป็นแนวโน้มหลักของสงครามยุคใหม่ DP16 ยังถือเป็นต้นแบบที่แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีโดรนรบในปี 2026 จะเน้นการบูรณาการกับระบบอัจฉริยะ ใช้งานได้หลายบทบาทและพึ่งพานักบินน้อยลงเรื่อยๆ ประเทศที่พัฒนาโครงการนี้คาดว่าจะใช้ในการลาดตระเวนระยะไกล ปฏิบัติภารกิจโจมตีเป้าหมายสำคัญ และเสริมการทำงานของฝูงบินหลักในการรบจริง หากคุณเป็นคนที่สนใจในนวัตกรรมด้านการบิน การทหารและเทคโนโลยีอนาคตอย่างแท้จริง อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้แชร์ให้เพื่อน และที่สำคัญที่สุดกดติดตาม MAS Auto Garage เพื่อไม่พลาดเนื้อหาล่าสุดที่เรานำเสนอทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในวิดีโอต่อไป